สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ BDMS New Normal ครับ รายการที่จะสื่อสารข้อมูลและข่าวสารในเครือ BDMS เพื่อสร้างมาตรฐานเดียวกัน ทำให้เกิดความเชื่อมั่น และสร้างความสุขในองค์กรครับ
BDMS ครับมุ่งเน้นที่จะฝึกทักษะการดูแลคนไข้ เพื่อมีประสิทธิภาพในการดูแลและตอบสนองความต้องการของผู้มารับบริการอย่างมีประสิทธิภาพครับ วันนี้เราจะไปรู้จักศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคลินิก BDMS ครับ ถึงแนวทางในการพัฒนาการดูแลคนไข้หรือผู้มารับบริการในเครือ BDMS ครับ เชิญครับ BDMS ครับมุ่งเน้นที่จะพัฒนาทักษะของบุคลากรทางการแพทย์ในเครือ BDMS ครับในการปฏิบัติงานทางการแพทย์ต่างๆ จึงเกิดศูนย์ Sim Center ขึ้นครับ และวันนี้ครับผมอยู่กับผู้ที่ขับเคลื่อนศูนย์ Simulation Center ครับกับนายแพทย์มนตรีแสงภัทราชัย ผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพสำนักงานใหญ่ และผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคลินิก BDMS ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ
อย่างที่ผมเกริ่นไปว่าอาจารย์เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ
ครับ
นะครับของศูนย์ Sim Center Sim Center เกิดขึ้นได้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
จริงๆ ผู้ที่ขับเคลื่อนที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือผู้บริหารระดับสูงซึ่ง
ครับ
ท่านก็มีความคิดริเริ่มตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบสี่อะครับ
อืม
ตอนนั้นโรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลากหลาย แต่ว่ากลุ่มโรงพยาบาลในเครือ BDMS
ครับ
เป็นกลุ่มที่เราเน้นไม่ใช่แค่เรื่องของความก้าวหน้าทางการแพทย์
อืม
เรายังเน้นเรื่องเสริมทักษะสมรรถนะทางความรู้ และก็ทัศนคติ
ครับ
ให้กับ เจ้าหน้าที่ทั้งหมดของ BDMS นะครับ
ครับ
ท่านก็ดำริว่า โรงพยาบาลจะพัฒนาต่อไปได้ในอนาคต
อืม
จะต้องมีการเรียนรู้ซึ่งทันสมัยด้วยเทคโนโลยีและวิธีการเรียนรู้แบบใหม่ๆซึ่งไม่ใช่เพียงแค่มานั่งเลคเชอร์หรือว่าทำข้อสอบ
ครับ อืม อืม
pre-test post-test
อืม
ก็เลยก็เลยเริ่มจากตรงนั้นมานะครับว่า เอ๊ะทำยังไง BDMS ของเราถึงจะมีแหล่งเรียนรู้ซึ่งตอบโจทย์วัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้
ครับ
ที่ไม่มีสิ้นสุดและก็ไร้ขีดจำกัด
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา เพื่อให้พนักงานของเราทั้งแพทย์พยาบาลเภสัช
อืม ครับ
ทันตแพทย์กายภาพ ทุกคนเนี่ยสามารถ เพิ่มพูนศักยภาพของตัวเองได้เพื่อความปลอดภัยของคนไข้ครับ
ครับ พอจากจุดตั้งต้นนี้ ปัจจุบันเนี่ยครับ สม ผมเชื่อนะว่าหลาย ๆ คนที่เคยเข้าไปในศูนย์ Sim Center อาจจะรู้ รู้สึกได้ทันทีว่า โอ้โฮ มันคือการฝึกปฏิบัติอย่าง
อืม
สนุกสนานมากเลย
ครับ
สำหรับบางคนที่ยังไม่เคยเข้าศูนย์ Sim Center เลยครับอาจารย์
ครับ จริงๆ Simulation Center เนี่ยคือศูนย์นี้ชื่อเต็มๆมันคือ BDMS Training Center for Clinical Skills
ครับ
ชื่อภาษาไทยก็คือศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคลินิก BDMS
ครับ
แต่เราจะรู้จักกันในนามของ BDMS Simulation Center
อืม
ในประเทศไทยเนี่ยก็มีมหาวิทยาลัยทางการแพทย์หลายที่ที่มี Simulation Center แต่ส่วนมากจะเน้นในเรื่องของการฝึกทักษะทั่วๆไปเช่น
ครับ อืม
การใส่ท่อช่วยหายใจการเจาะเลือดแต่ของเราเนี่ยจะมีความแตกต่างที่เราทำเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการดูแลคนไข้ทั้งทีมนะครับ
อืม ครับ อืม
คือไม่ใช่แค่การมาฝึกเจาะเลือดหรือว่าใส่สายสวนปัสสาวะ แต่เป็นการดูคนไข้เสมือนจริง
อื ม
แล้วก็เอาทีมทั้งทีมที่ดูคนไข้มาอยู่ด้วยกัน
อืม ไม่ใช่การแค่นั่งเลกเชอร์แล้วก็สอบอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่นั่งเลคเชอร์เราไม่มีเลคเชอร์เลยครับเพราะนั้นข้อแตกต่างอันนึงซึ่งเราต่างจากโรงเรียนแพทย์คือ
อืม
เราทราบกันดีว่าบุคลากรของเราเนี่ยจบมาหมดแล้ว
ครับ
มีองค์ความรู้มาหมดแล้วแต่ทำไงให้เขาสามารถเอา
อืม
knowledge แล้วไปทำ know how แล้วก็ improve attitude ได้
อืม ครับ
ออกมาเป็นสถานการณ์จำลองเสมือนจริง ซึ่งทั้งทีมจะต้องมาดูคนไข้
อืม ครับ
ครับ แล้วก็หลักๆที่เราจะเน้นก็จะมีเรื่องของการปฏิบัติตาม best practice ก็คืออย่าให้ผิดมาตรฐานการดูแลผู้ป่วย
ครับ อืม ครับ
อันที่สองเราจะเน้นเรื่องของการสื่อสารกันระหว่างทีมครับ
อืม
เพราะว่าหมอเก่งพยาบาลเก่งไม่คุยกันคนไข้ก็ไม่รอดเหมือนกัน
อืมๆ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นการสื่อสารระหว่างทีม
ครับ
นอกจากนั้นเรายังเน้นการสื่อสารระหว่างสหวิชาชีพเช่นการส่งต่อผู้ป่วยและต้อง
ครับ อืม
คุยกับอีกทีมหนึ่งยังไงเพื่อให้คนไข้ได้รับประโยชน์สูงสุด
อืม
จริงๆ BDMS Simulation Center เนี่ยจะเหมือนกับสนามเด็กเล่นของบุคลากรทางการแพทย์แต่บังเอิญสนามเด็กเล่นนี้มันจะประกอบไปด้วยสถานการณ์ต่างๆ
อ๋อ ครับ
ซึ่งเขาคุ้นเคยและไม่คุ้นเคยในการดูแลคนไข้ครับ
ครับผม เหมือนว่ามันต้องเซตเป็นสถานการณ์จริง ๆเกิดขึ้นมาจากคนไข้มาถึง
ใช่ครับ
สมมุติมีอุบัติเหตุ มี Trauma เกิดขึ้น ก็เข้ามา
ใช่ครับ
ดำเนินการดูแลแบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับ ก็เราเรามีทั้งนอกจากเทคโนโลยีทางด้าน
อืม
Simulation แล้วเนี่ยเรายังมีหุ่นซึ่งตอบสนองแบบเสมือนจริงได้ ถ้าเราคุยกับเขาเขาคุยกับเราได้
อืม อ๋อ
นะครับ เราจับชีพจรเขาเขามีชีพจรให้เราจับ
อืม
เรา
ไม่ใช่หุ่นแบบนอนนิ่ง ๆ อย่างงั้นนะครับอาจารย์
ไม่ใช่หุ่นบ้านๆนะครับเป็นหุ่นที่มีไฮโซขึ้นมานิดนึง
อื มพัฒนาการแล้ว เออ
<laughs> เป็นหุ่นที่ที่สามารถตอบสนองได้จริง มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ครับ
เรามีทีมซึ่งได้รับการอบรมมาจากอเมริกาครับว่าเราสามารถใช้หลักสูตร
ครับ
แล้วก็สามารถมอนิเตอร์หุ่น รวมถึงเขียนบท
อืม อืม
ให้กับนักแสดงสมทบ
ครับ
เสมือนจริงของเราได้เหมือนกัน
ครับ
เสร็จแล้วในการปฏิบัติเนี่ยปกติในการเรียนการสอนเนี่ยเราจะมักจับผิดกับจับถูกใช่ไหมครับว่าคุณทำถูกหรือคุณทำผิด
ครับ อืม
แต่ว่า BDMS Simulation Center จะเป็นสถานที่เดียวที่ให้คุณทำแบบที่คุณเข้าใจเลย เป็นสถานที่ที่เราอนุญาตให้คุณทำผิดได้
อ๋อ ครับ
โดยไม่มีการตำหนิกัน แต่เราจะมีกระบวนการที่ต่อจากนั้นนะครับทำให้เขาเกิดการตระหนักรู้ตนว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ย
อืม
เขาจะรู้เองว่าเฮ้ยเขาทำพลาดนี่แล้วถ้าคนเขาสามารถรับรู้ได้ตัวเองว่าเขาทำพลาด
อืม อืม
อนาคตโอกาสที่เขาจะพลาดอีกจะน้อยมาก มันจะดีกว่าที่เราไปบอกว่าน้องทำตรงนี้ผิดตรงนั้นผิด
อืม อืม ๆ
แต่ถ้าเขารู้ได้ตัวเองเนี่ยจะทำให้เขาเกิดการพัฒนาแล้วต่อยอดความรู้ของเขาได้ดีครับ
อืม อย่างยั่งยืนด้วยนะครับอาจารย์
ยืนเลยครับ
อย่างยั่งยืน
ยืนนานๆเลยครับ
<chuckles> เป็นเหมือน Innovation อันหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เราไม่ได้โฟกัสแค่ว่าเราจะดูแลคนไข้อย่างไร
ครับ
แต่เราจะต้องดูแลอย่างที่เขาเป็นในสถานการณ์จริง ๆ ด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้กันต่อไปยาวๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าคนไข้คนหนึ่งที่เป็นโรคหนึ่งโรคแม้ว่าจะเป็นชื่อโรคเดียวกัน
ครับ
แต่บริบทที่เกิดขึ้น
เออ ต่างกัน
ต่างกันมากมายครับ เพราะฉะนั้นการรักษาคนไข้เราไม่ได้รักษาโรคครับ เรารักษาคนทั้งคน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราถึงเน้นเรื่องของการทำงานเป็นทีม
ครับ
การสื่อสาร รวมถึงการคุยกับคนไข้ด้วยนะครับ
ครับ จากจุดตั้งต้นปี สองพันสิบสี่
ครับ
จนถึงวันนี้ครับอาจารย์ ผลการตอบรับหรือคนที่มาเข้าร่วมโครงการหรือใช้ Sim Center นี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ จากปี สองพันสิบสี่ เนี่ยถึงตอนนี้เราสามารถทำให้ BDMS Simulation Center ของเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพวกเราชาว BDMS นะครับ
ครับ
เราเป็น Simulation Center ทางด้านสุขภาพแห่งแรกในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากสหรัฐอเมริกา มีมหาวิทยาลัยหลายที่ติดต่อมาเพื่อขอศึกษาดูงานจากเราเพื่อเป็นต้นแบบนำไปพัฒนาศูนย์ Simulation ของเขานะครับ
ครับ อืม เหมือนเป็น เอ่อ แหล่งศูนย์การเรียนรู้ แล้วใครที่สนใจก็เข้ามาศึกษาแล้วก็ไปพัฒนาต่อที่องค์กรของเขา
ก็สามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้ใช่ครับ เราเรามีขั้นถึงไปช่วยตามต่างจังหวัดที่เขามีศูนย์ Simulation อยู่แล้ว เช่น อย่างจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย
ครับ
โรงพยาบาลพุทธชินราชเขาก็เป็น
อืม
center ศูนย์ซิมของทางภาคเหนือเลยดูแลอีกหลายจังหวัด
ครับ ครับ
เขาเห็นว่าเราเนี่ยได้รับการรับรองจากเมืองนอก เขาก็ขอมาศึกษาดูงาน แล้วเราก็เดินทางไปหาเขาด้วยเพื่อศึกษาเรียนรู้ด้วยกันว่ามีอะไรที่เราจะสามารถช่วยทางภาครัฐ
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่มกลุ่มชุมชนหรือ community ของ Simulation นะครับ
ครับ ในฐานะที่เป็นกำลังสำคัญของ Sim Center ครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์มองภาพในอนาคตของ Sim Center อย่างไรบ้างไหมครับ
อนาคตของ Simulation Center เนี่ยจะเข้ามาทดแทนเรื่องของ Lecture Base คือการนั่งเรียน
อืม
Lecture หรือการนั่งเรียนผ่านอิเล็กทรอนิกส์เฉยๆเราจะต้องสามารถนำความรู้ที่เกิดขึ้นไปใช้ได้จริงในทุกสถานการณ์
ครับ อืม ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราได้เราได้ขยายศูนย์ซิมของไปทั่ว BDMS แล้วนะครับโรงพยาบาลที่อยู่ในกลุ่ม
อืม
Center of Excellence
ครับ
สิบ โรงพยาบาลเราไปช่วยให้เขาสามารถก่อตั้งศูนย์ซิมในกลุ่มของเขาได้เอง
อืม
โดยที่จะมีตัว
ครับ
BDMS Simulation Center เนี่ยเป็นศูนย์กลางคอยเป็นพี่เลี้ยง
อืม
คอยดูแลให้ว่ามีตรงไหนที่เราจะสามารถยกระดับการดูแลคนไข้ขึ้นไปพร้อมๆกันได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นงานหนึ่งในปัจจุบันแล้วก็ยังคงเป็นอนาคตของเราที่ต้องทำต่อไปครับ
ครับผม ผมรู้สึกว่าวันนี้เราได้เห็นภาพ Sim Center ชัดเจนมากขึ้น
ครับ
ท้ายนี้อยากให้อาจารย์มนตรีช่วยฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่ครับ รวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ในเครือ BDMS ครับ
ครับ ฝากถึงบุคลากรทางการแพทย์ของ BDMS ทุกท่านนะครับ BDMS Simulation Center เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนนะครับ ไม่มีโรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทยที่ใดเลยที่สามารถทำเทคนิคการเรียนการสอนเสมือนจริงได้เท่ากับที่เรานะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยมาใช้ สถานที่ของเราให้เต็มที่เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง และที่สำคัญคือเพื่อให้คนไข้ของเราได้ประโยชน์สูงสุดครับ
ครับ และนี่คือ Sim Center นะครับในเครือ BDMS ครับ เราไม่หยุดนิ่งครับที่จะพัฒนาการดูแลคนไข้ และแน่นอนครับนี่คือสนามเด็กเล่นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการดูแลทางการแพทย์ครับ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มนตรีอย่างสูงนะครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
และยังสามารถรับชมนะครับสาระและข้อมูลดีๆในเครือ BDMS ผ่านรายการ BDMS New Normal ครับ ทาง YouTube ช่อง Your Choice วันนี้ผมและอาจารย์มนตรีขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีครับ